อ่ะ
ครับ
ให้แถลงชี้แจงเลยยังไงคะ
ก็ชื่นชอบแหละครับ ตามใน ไอ จี ที่เห็นกันเลย
เออ
ออกตัวแรงมากเนาะ
เออ
ครับผม ก็ก็ก็ชื่นชอบกับชอบไม่คล้ายกัน หรอ แบบว่าเออ ดูไลฟ์สไตล์เขาเราก็รู้สึกว่าเขา ก็ตกหลุมรักก็ลง ไอ จี เลยครับ ไม่ได้จีบไงคือตกหลุมรักใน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 สิ่งในความน่ารักของเขาไง
เออเราเดินหน้าจีบไหมตั้มเอาตรง
อืม พี่ว่าผมน่าจีบ <laughs> ผมก็ไม่กล้า
ๆเออ
ถ้าถ้าเกิดว่าผมบอกจีบเนี่ย
เออ
ครั้งหน้าพี่เอาเข็มมาเย็บหน้าผมเลยนะคือหน้าแตกเรากลัวกลัวหน้าแตกเหมือนกันแต่ก็คงไม่ถึงขั้นจีบเพราะเรารู้ว่าความเป็นไปได้คงคงยากเหมือนกัน
เออ อืมหมายความว่าแซมมี่เขาก็ปลื้มปลื้มเราอยู่เหมือนกัน
เขาคงปลื้มแบบ ผลงานแหละมั้งฮะเขาคงชอบผลงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีโอกาส
เขาก็ ก็มีการเจอกันบ้างนะครับเขายังยังคงบอกว่าเขายังชื่นชอบผลงานแล้วก็ติดตามดูทุกคลิปโดยเฉพาะสี่โพธิ์ดำ เออเขาจะตามดูเขาจะบอกว่าผมคือลูกสาวของเขา เพราะว่าเขาชอบเวลาผมแต่งหญิงมากๆอะไรอย่างนี้
เออ มีโอกาสคุยกันขนาดไหนตั้มเวลาพูดคุยในสนิทสนมกันขนาดไหน
ก็ก็อารมณ์แบบก็ก็พี่น้องอะครับ
ในความรู้สึก อ่า
ก็พี่น้องประมาณนี้เขาก็แกชั้นแกชั้นอย่างเงี้ยก็คงเป็นพี่น้องฮะ
แต่ก็เห็นมีเม้นต์
จะมีโอกาสอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เจอกันอีกกันไหมนะฮะ
โอกาสในการพัฒนาเนี่ยจะมีไหมครับ
อะไรนะฮะ
โอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์
การพัฒนาเหรอครับผม จริงๆแล้ว มันอยู่ที่เขาเลยนะ <laughs> ผม คือถ้าอ่ะถ้าผมไปขนาดนี้แล้วอะถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขารู้สึกว่าเออชื่นชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คง มันก็มันก็ดีนะผมว่าแต่ว่าคงไม่เป็นไปไม่ได้อ่ะอืม
ถ้าถ้าฝ่ายนู้นเขาไฟเขียวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหถ้าถามว่าเราหวังไหมใครบ้างไม่หวังพี่
แสดงว่าเตรียมความพร้อมไปแล้วใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยถ้าเขาแบบไฟเขียวเราพร้อมที่จะเดินหน้าเต็มที่
ก็ครับนี่ผมยังไม่เดินหน้าอีกเหรอนะ
แต่เรายังไม่บอกว่าจีบเขาไงเขาอาจจะยังไม่รู้
เออ
เออเขาอาจจะยังไม่รู้เราแค่
ก็ได้มา
เหรอ
บอกว่าชอบเฉย
ครับผมที่ผมไม่กล้าใช้คำว่าจีบเพราะผมกลัวหน้าแหกเหมือนกันนะ
ๆจะสรุปจะจีบไหมคะ
เออ
ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาสก็คงจะจีบแหละครับผมถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสนะ
เออ
ตามมาแต่แซมมี่ก็เหมือนมีข่าวกับพี่ก๊อฟด้วย
ครับผม
เอออันนี้เราว่าไง
ก็พอรู้ครับก็พอรู้แต่ แต่ผมไม่รู้ว่าข่าวยังไงนะแต่เขาเขาเขายังไม่เลิกกันใช่ไหมหรือว่า
เรามี เรามีถามเขาไหมคะเคยเคยถามปะเคยถามปะ
เหมือนเขาเขาเขาเป็นอยู่สถานะยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อ ครับผมก็ก็ก็ เห็นเขาบอกว่าก็เขาเขาเขาโสดอะนะ
อ่า
เออเขาก็บอกว่าเขาก็โสดอืม
แสดงว่าแบบนี้มีการถามถึงแล้วคุยกันบ้างแล้ว
มีการเช็คข้อมูลแล้ว
ครับผมถามแล้วครับถามแล้ว
เออ
ไลน์มีครับแต่ว่าไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ครับ
คุยโทรศัพท์
แม่เจอมากกว่า
ครับโทรศัพท์นะ
แต่
ไม่ครับก็ก็ก็ส่วนใหญ่ก็คุยไลน์เขาก็จะมาถามว่าเอ๊ะไปไปงานมุกไหนดีอะไรยังไงก็คงจะเขาคือเขาชื่นชอบเราจากผลงานเขาก็เลยถามว่าเวลาไปออกงานจ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยฉันจะทำยังไงดีแกว่าออกยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นปรึกษาเป็นพี่น้องมากกว่านะผมว่าใน feel ที่ผมรับได้เขาก็คงเป็นแบบพี่น้องมากกว่า
ปรึกษาทุกวันไหม
ทุกวันไหมเหรอฮะ
ทุกวันทุกวันก่อน
ก็ก็ก็
ทุกวัน
ก็ไม่ทุกวันหรอกครับผมบางวันผมก็ไม่ได้ตอบ
แล้วแบบ
แต่บ่อย
ไม่ได้คุยกัน
แต่บ่อย
ใช่ไหมคะ แต่บ่อยใช่ไหมคะ
จะบ่อย
<laughs> ก็ยังไงยังไงถึงเรียกว่าบ่อยอ่ะบ่อยนี่คือประมาณแค่ไหน
ทุกวันก็คุยกันทุกวัน
ทุกวัน
ก็เกือบทุกวันนะครับเกือบทุกวันก็มีคุยบ้างไม่ทุกชั่วโมง ทุกชั่วโมงผมจะเอาตอนไหนทำงาน
ก่อนนอนฝันดีไหมคะก่อนนอนบอกฝันดีป่ะ
แฟน แฟนคลับว่าไงบ้างคะ
ครับ
แฟนคลับว่าไงบ้าง
แฟนคลับโอเคครับ
เห็นมีเป็นเพจเพจ
เห็นสนับสนุนเต็มที่เลย
ใช่มีเพจมีเพจตั๊ม แซมมี่ ซึ่งคนตามเหมือนแบบว่าเราเล่นละครคู่กันเลยคนตามเยอะ <laughs> ครับผมและดีใจครับที่มีคนชื่นชอบครับผม
ดูเราเขินแรงๆเนาะ
เขินแรงมากนี่ผมวางหน้าไม่ถูกจริงๆตอนเนี้ย จริงๆฮะ
ตอนนี้ถือว่าเป็นเป็นแบบว่าคนที่ให้กำลังใจเราดีที่สุดหรือเปล่าคะตอนนี้
จริงๆกำลังใจที่ดีที่สุดไหม ก็จริงๆผมได้กำลังใจจากใครผมก็รู้สึกดีหมด นะครับผมถ้าได้จากเขาก็รู้สึกโอเคก็เหมือนแบบว่าเออคนที่เราชื่นชอบอะเนาะมาให้กำลังใจเราเราก็รู้สึกโอเคอยู่แล้วครับผม
เพื่อนๆสี่โพธิ์ดำว่าไงบ้างคะ
เพื่อนๆสีโพธิ์ดำเขาก็
เชียร์หนักมาก
แซวหนักมากแซวใน ไอ จี จนผมแบบว่าไม่กล้าคอมเมนต์ต่อว่าจะว่าจะไปเข้าไปยังไงแต่ก็เขาก็บอกว่าเบรกหน่อยออกตัวแรงไปหรือเปล่าเขาก็เป็นห่วงนั่นแหละก็กลัวแบบเราหน้าแหกนี้ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
แรงมาก
เขินแรก
สถานะ